น้องอันนี้เป็นได้แล้วพี่น้องโอ้ สบายดีพี่น้องเฮาเดอร์มื่อนี้ครับย้าสี่ไปนอนป้าพี่น้องไปเลาะยิงแล้วก็ไปเฝ้าอนนกเขาเป่าเนาะกินผลไม้พี่น้องแล้วก็กลางคืนเนี้ยเขาก็สีพวกว่าอีเห็นก็สิกินวพี่น้องเนาะเอาไปเลาะยิงมีเอฟซีไหลท่าเนะาะว่าขับย้าใส่เสื้อกลับด้านพี่น้องเพราะว่าเนี้ยดูข้างข้งางในเนี่ยจะเป็นสีสีแดงเนาะเวลาเขาเข้าป้าเรามันจะอน้่ค่อยดีปันใดครับเ้าก็เลยนุ่งแบบนี้พี่น้อง นงแบบนี้จะเป็นสีดำหมดนะเวลาเขา,เขาป่าเราสั์ยังบม่ค่อยเห็นดีน้พี่น้องถ้าว่าเขาใส่ข้างนะเป็นสีแดงตัวนี้เวลาเขาป่านี่จะบ่ค่อยได้ยิงเพราะว่าสัตว์จะเห็นดีพี่น้องนะเรามือวนนี้ครับยาสีไปลกป่าหรวก็ไปนอนหนึ่งคืนพี่น้องก็ติดตามไปเพี่อยเด้อว,ว่าสีหม่านมาพี่น้องดี๋ยวเขาปอกก็กินหลายพอสมควรนะแต้ถ้าบยาบไ่ได้เอาปืนดีไปก็แค่ปืนเกตไปก็วางกัสีได้ปิ้งกินอยู่ป่าพี่นงนะ เป็นมะเดือกพี่น้องเป็นมะเดือปลาเป็นเต็มบ่มีอย่างกินแล้วที่เนี่เป็นมะเดือเต็มบ่มีอีกกระลอกกินพี่น้องตามบ่มีสัตว์กินข้างในมันจะเป็นแบบนี้พี่น้องมันบ่บ่วาดนาะพี่น้องสัตว์ก็เลยบ่กินนะพี่น้องถ้าว่ามันวาดนี่ก็กระลอกก็กินเอ็นก็กินหรอเต้ เป็นแบบนี้แล้วมันบอมีเนียงกินนะ่่นองอันนี้เป็นเป็นเป็นมักเป็นเป็นมากเนีงเพองเป็นมักคาบอตอนี้ถ้า่ั่าซุกมในการดีกินคือกันนะเต้ เป็นแบบนี้ตัวนี้นบัตหันสุกเถอะแต่ว่าสุกนี่เขากินนี้มันแซ่บไปหนึ่งข้างในยังยังอ่อนไปหนึ่งถ้าว่าสุกนี่เขากินนี่โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเนื้อมาเป็นแบบนี้นี่แต่ยมันบริสุกเนาะ ตับน้ำได้หมดนะน้ำตัวนี้มันจะไหลงข็เขา้าวกลหินตรงนี้มานะครับครับเดี๋ยวเอาส่งกระตุกน้ำเอาส่งกระตุกน้ำไปไปกิน อยู่ถึงภูเขาเพเพราะว่าเขาจะเดินตัวนี้ไปกับประมันนาส่งสมโมงเพียงเนานะก็เลยยอดเขานั้นบนมีน้ำเพียงก็เลยเพิ่งผ่านน้ำตัวนี้ไปกระตุกน้ำปิดทรงส่งตัวนี้ส่งตัวนี้เราก็สีใส่นเปรตัวนี้เราก็สีขึ้นเขาบนที่เขาจะไปจะเป็นฝั่งนี้ไปแล้ว น,นี้เป็นมันเดือตัวนี้น่าจะก,กินได้ขี่น่ข้างในเป็นแต่ตัวนี้บอกให้หวานข้างในเพราะว่าข้างในมันบแดง,งเป็นผลไม้ตัวนี้เนี่ยบอกว่าแล้วเขาเป่าสิกินบอก คือนางกรสินี่นั่งอยู่นั่นงอยู่ที่เฝ้าว่ามันสิมีเห็นมาบอกพี่น้องกำบวนมั่นใจเนาะเด็เป็นผลไม้ต้นนี้พี่นอ้องเนาเขาเป่าก็กินนะแต่เดี๋ยวนี้บอกว่ามันก็สิกินะเป็นตัวสีเหลืองเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเฟ้นไม่หมดแล้ว กไปไหนกันโอเคพี่น้อมมืดแล้วเขาสีไปต่อตัวอุ่นแนล้วเปนอ้อุ่นนี่มันจะออกตอนกลางคืนนี่มันจะออกดีสุดเลยพี่น้องครับจะเห็นตุนตัวอุ่นนะครับจะเห็นตัวอุ่นอยู่ฟากพ่นนะ้วเอาสีไปเอาสีไปไปยิงเพียงบึ่งวิธีการยิงของในผ่านเสยยาพี่น้องเพราะว่าตัวอุ่นนี่มันจะออกตอนประมาณเจ็ดโมงกลางคืนพี่น้อง มุดเลยก็ออกเลยพี่นนอมมันออกไวแล้วก็ออกดีขนาดเลยเบือ่อวิธีด้วยติดตามไป Mereka mm. oh, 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 mm. oh, oh, มันก็สิถืกบ่พี่ถืก mà thành như bà lắm phi nông hót là na sòng là thì xăm phi có mà đó bà เึิงมันกับไฟไทยแบงอืมประมาณนี้พี่น้องเพราะว่าไทยเห็นชัดแล้วย้ำไล้ไอ่มันจับได้พี่น้องอืมเนี่ยประมาณนี้พี่น้องนี่เป็นทางของมันพี่น้องสุดยอดเลยอ่าพี่น้อง หนู่ะสีนอนแด่ได้ <c oughs> ตอนนะอุ่นแะล้วสีนะลงไปใต้พุนไปไปเผาตะอุนนะ่นพี่น้องนี่ไปเผาตะอุ่นก่อนเพราะว่าได้ตรงนึ้นละพอกินแล้วพี่น้องไปเอาสีลงใต้พนนะุนพี่น้องลงไปใต้พนุนแล้วก็สีไปเห็ดกินอยู่พุ่นนะ เป็นนกบินอดงพี่น้องตั้งกำลังมาฝักไครแล้วพี่น้องมาถึงจุดนี้แล้วมาเยี่ยสิก่อไฟแซ่บบนนี้พี่น้องก่อไฟแซ่บบนนี้แล้วก็เอาสิย่างไส้ของตัวอุ่นกินแล้วใครมาบ้านพี่น้องถือว่าก็ลงมาฮอดจุดนี้แล้วมีน้ำแล้วพี่น้องก่อไฟก่อนใสนเมฆพี่น้องออกไปจุ่มน้ำก่อน จุ่มน,น้ำเราค่อยมาเผามัอนจริงนะ อันนี้ปิ้งอันนักตับแล้วก็ไส้ของอันน่าอ้วนๆหลังจากปิ้นทีนี้กิกนข้าวแล้วก็ซิ้มื่บ้านนะัวนี้เป็นดับแล้วก็อันนี้เป็นอมะเขือเพียงกินให้มันอิมอ่มอิ่มอยู่ปลาแล้วค่อยเมื่อบ้านเพียงเพราะว่ามือละแย่งทีนี้กระเป๋ามันสิบนาทีก็สุกแลเราปิ้นไว้สุดยอดเลยอาหารปลา อู้น,นี้เอาไปเกงกระแซบพี่น้องไปเห็ดนะโอ,อ๊ะลามกระแซบ เชพี่น้อง <c oughs> ตัวนี้มันใบใหญ่ทออตวที่แล้วล่ะตัวนี้ประมาณสามโลพี่น้องตัวที่แล้วเนี่ยห้าโลไปพี่น้องตัวนี้สามโลไปก็ประมาณนี้แหละ <c oughs> กินเขาแล้วก็ซีมือบานเด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็สิบเอ็ดโมงกลางคืนสิบเอ็ดโมงครึ่งละเอ้ย ผักแซวเก้บคำก็เป็นแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะสวยกดติดตามเด้อผักตัวนี้เก็บไปกินนะเพี่น้องเพียงผักตัวนี้นี่ผักกุฎหนามพี่น้องบานเฮาเนะาะผักกุฎหนามพี่น้องเฮาซีเอาตัวนี้ไปไปลวกแล้วก็ใส่แก้วกินแซ่บๆพี่นอ้อะได้ตัวนี้คือกัน แดดของกินเยอะพี่น้องคราวนี้พี่น้องนะพอสดเดินจีได้ไปสามสิบนาทีก็ฮอด,ดรถมอเตอร์ไซค์แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปบ้านก็ประมาณสามสิบนาทีก็ฮอดแล้วพี่น้องเลยกับบริก,การปันไดเออพี่น้องมาถึงบ้านแล้วพี่น้องเลยเอามาเด้งดรถมอเตอร์ไซค์เนาะมาจอดแบบนี้ <c oughs> แล้วก็ใส่โซ่พี่น้อง ไลโซแล้วก็เขาก็ไปเลยเนาะเออเข็มดีกามีประมาณนี้เด้อพี่น้องเลยสวยกดติดตามเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อนในภาษาญานะก่อนสิได้ของกินตัวหนึ่งนี่มันก็ต้องใช้เวลาเป็ดเกาสม,มงพี่น้องเนาะเข้าป่า <c oughs> ลุยภูเขาจึงได้เนื้อได้สัตว์มากินพี่น้องก็บ่แม่นเลื้ยง่ายพี่น้องเนาะ เอฟซีผู hey, ้ที่อยู่บ้านก็บางคนก็เข้าใจแล้วแต่บางคนก็ยังบ่เข้าใจเนาะก่อนเฮาซีไ้เกลี่ยนะก่อนเป็นเรื่องง่ายพี่น้องบางทีมาก็ได้บางที่มาก็บ่ได้เนาะก็ใส่กดติดตามให้ในพันนสัญญาแล้วก็กดกริ่งเพื่อการแจ้งเตือนให้ในผันนสัญญาเด้เลยพี่น้องเ้อ